อาจารย์วิรัต
ครับนะ
คนข้างบ้านผมเนี่ยเขามาบ่นกับผมทุกวันเลยเขาบอกว่าเขาทำนาน่ะ
ครับ
มันไม่ได้ผล
ครับ
ข้าวก็ดีดเม็ดก็ลีบรวงก็ไม่สวย ขายก็ไม่ได้ราคา
ครับ
เนี่ย เหลือแต่เสาบ้านแล้ว
โอ้ครับนะ
ทีนี้ไอ้ผมก็สงสารอยากจะช่วยเขาก็จะเอาปุ๋ยกรีลิตนี่แหละไปแนะนำให้เขาทีนี้ปุ๋ยกรีลิตอ่ะ มันใช้ยังไงครับ
ได้เลยครับนะถ้างั้นเราไปดูว่าปุ๋ยกิริสเนี่ยใช้กระนาข้าวใช้ยังไงครับนะ
จะได้เอาไปช่วยเขา
ถูกต้องครับนะ
เริ่มจากการเตรียมดิน ให้ใช้สารปรับปรุงดินนาโนฮิวมิค สูตรเข้มข้น หว่านในปริมาณ สามสิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ใช้ปุ๋ยกรีนริชชนิดน้ำสูตรหนึ่ง ในอัตราส่วน หนึ่ง ซีซี ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร แช่เมล็ดพันธุ์ข้าวทิ้งไว้หนึ่งคืน จากนั้นนำข้าวขึ้นมาผึ่งให้แห้ง แล้วนำไปหว่านในจุดที่เตรียมดินไว้ หลังจากต้นข้าวอายุ เจ็ด วัน หรือเริ่มผลิใบเลี้ยงได้สองใบ ให้ใช้ปุ๋ยกรีนริชชนิดน้ำสูตรหนึ่ง ในอัตราส่วน สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ต้นข้าวอายุ สิบห้า วัน ให้ใช้ปุ๋ยกรีนริชชนิดน้ำสูตรหนึ่ง ในอัตราส่วน สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ต้นข้าวอายุ หนึ่ง เดือน ให้ใช้ปุ๋ยกรีนริชชนิดน้ำสูตรหนึ่ง ในอัตราส่วน ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ต้นข้าวอายุ สอง เดือน ให้ใช้ปุ๋ยกรีนริชชนิดน้ำสูตรหนึ่ง ในอัตราส่วน ยี่สิบ ซีซี บวกกับปุ๋ยกรีนริชชนิดน้ำสูตรสอง ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เมื่อต้นข้าวตั้งท้อง ให้ใช้ปุ๋ยกรีนริชชนิดน้ำสูตรสอง ในอัตราส่วน สามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร และต้นข้าวก่อนเกี่ยว ให้ใช้ปุ๋ยกรีนริชชนิดน้ำสูตรสอง ในอัตราส่วน สามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร
เนี่ยนะ ถ้าพี่น้องเกษตรกรใช้ปุ๋ยกิริสตามที่ผมแนะนำ ปัญหาต่างๆก็จะหมดไปแน่นอนครับข้าวก็จะไม่ดีด เม็ดก็จะไม่รีบขายก็ได้ราคา ลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตแน่นอนครับนะ
โอ้ยถ้ามันดีอย่างเงี้ยผมจะได้แนะนำให้กับพี่น้องเกษตรกรและเพื่อนผมใช้กรีนริชทีนี้ละทุกคนก็จะได้ร่ำรวยมีเงินใช้มีเงินกินมีเงินเก็บ สบายไปทั้งชาติและโดยเฉพาะเพื่อนผมเนี่ยมันจะได้มีเงินไปต่อเสาบ้านมาสักที <laughs> ขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณมากคัรับ
คร บ